สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Can You Escape the 100 Room 13 นะครับ โดยที่วันนี้มาพูดถึงห้องที่ 21-30 นะครับ เริ่มมาที่ห้องแรกกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ห้องที่ 21 นะครับ เปิดมาเราคลิกที่ประตูก่อนเลยครับ ที่ด้านซ้ายนี่เนาะ โอเค ที่ด้านซ้ายเหมือนต้องมีที่จับอันหนึ่งหายไปนะครับ ต่อมาคลิกที่รูปปั้นหินนะครับ มีของให้เก็บ1ชิ้นครับ ปิดไปครับ ต่อมาคลิกที่ด้านใกล้ๆข้างหน้าเรานี้นะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้เนาะ มีสัญลักษณ์อยู่ 3 ชิ้น เราเอาของใส่ลงไปครับ เป็นประกายแสงแล้วเนาะ โอเค ปิดไปครับ มีสัญลักษณ์3อันนะครับ จำรูปไว้ คลิกที่ขอบด้านในนะครับ มีสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งครับ อันที่4 เรียบร้อย คลิกที่ด้านขวานี่นะครับ ก็คลิกตามสัญลักษณ์เลยครับ มี4อัน กดไป 1 2 3 ก็อันสุดท้าย ได้เป็นอัญมณีสีแดงมาหนึ่งนะครับ ปิดไปครับ ต่อมาคลิกที่ตรงข้างหน้านี้นะครับ อีกอันหนึ่ง ตรงเมื่อกี้ที่มีสัญลักษณ์อันที่4 เอาอัญมณีสีแดงใส่ลงไปครับ ได้เป็นไม้เท้ามานะครับ คลิกที่ตรงกลางนะครับ เอาไม้เท้าวางไปที่ตรงกลางตรงนี้ มีรูปอยู่แล้ว โอเค เสร็จแล้วปุ๊บ ไม้เท้าฉายแสงไปที่ด้านซ้ายนี่นะครับ โอเค เราคลิกที่ด้านซ้ายนี่เลยครับ ที่กระจกครับ คลิกเลย โอเค เหมือนมีเกมให้เล่นนะครับ เข้าใจว่ามันจะมีรูปด้านซ้ายนี่นะครับ เราก็เลื่อนหมุนๆให้มันได้รูปเดียวกันกับด้านซ้ายนี่นะครับ รูปแรกก็เหมือนเป็นตัว K ตัวนี้แล้วมีข้างล่าง แล้วก็มีเป็นสี่เหลี่ยม โอเค แล้วก็มีขีดข้างล่างตรงนี้เนาะ โอเค เรียบร้อย สัญลักษณ์ต่อมาอันนี้เหมือนมีปีกด้านซ้ายด้านขวา โอเค อันนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึง แล้วก็ตรงกลางเหมือนเป็นหยักๆนิดเดียว เหมือนสายฟ้า โอเค อันสุดท้ายเหมือนเป็นปีก โอเค เหมือนขาไก่เนาะ ข้างบนข้างล่าง แล้วก็มีตรงกลาง โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยได้เป็นหีบมาอันหนึ่ง ข้างในหีบมีที่เปิดประตูแล้วครับ ไปที่ประตูเลยครับ เปิดประตูผ่านด่าน 21 เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปด่าน 22 นะครับ เริ่มมาทางออกน่าจะเป็นตรงกลางนี้ที่มีไฟฟ้านี่นะครับ เราคลิกที่ตรงถังด้านขวานี่นะครับ มีครีมให้เก็บอันนึงเนาะ ต่อมาเราคลิกที่ยางด้านซ้ายนี่นะครับ ซ้ายสุดนี้ โอเค มีของอยู่ในยางนะครับ เหมือนเป็นกุญแจอะไรสักอย่างครับ ปิดไปครับ ต่อมาเราคลิกที่เป้าตรงเยื้องซ้ายหน่อยหนึ่งนี่นะครับ มีอะไรติดอยู่เราเอาครีมตัดเลยครับ โอเค มีรูปสัญลักษณ์เนาะ หนึ่งอันนี้แล้วก็เป็นระเบิดระเบิด แล้วก็มีอะไรอยู่บนเป้า โอเค ต่อมาเราคลิกที่ด้านขวานะครับ ที่กล่องข้างล่างนี้เนาะ ก็ทำตามสัญลักษณ์เมื่อกี้เลยครับ ระเบิดระเบิดอย่างสุดท้ายน่าจะถูกอยู่แล้วโอเคได้เป็นลูกบิด ที่หมุนอะไรสักอย่างปิดไปครับมาที่ขวาสุดนี่เลยครับ ที่เป็นเหมือนเกลียวตรงนี้เนาะเอาที่บิดไปบิดเลย หมุนหมุน ได้เป็นถังอะไรขึ้นมาคลิกไปเลยครับ คลิกไปที่ถัง โอเค เก็บของมานะครับ คราวนี้เราคลิกที่ดูที่ถังนะครับคลิกไป เหมือนมีให้ CP อะไรสักอย่างเราคลิกที่ด้านซ้ายสุดนะครับตู้นี้เอากุญแจไขเลยครับ โอเคแจไขเสร็จ คลิกเก็บปืนมาเนาะข้างหลังมี เมื่อกี้เลย ตัวอักษรเนาะ ก็คลิกเลยครับ first CP LA เมื่อกี้เลยครับตามสัญลักษณ์เลยเนาะ โอเค LA S F แล้วก็ T นะครับเรียบร้อย ได้เหมือนเป็นรีโมทอะไรสักอย่างครับ เราคลิกมาเนาะเกมเหมือนให้เล่นเกมนะครับ วิธีการเล่นก็ลองดูซิ เหมือนคลิก2หรือ1แล้วก็3หรือ4นะครับสลับกันให้ไปจบที่25พอดี โอเคเราก็คลิก อย่างนี้เนาะ ตามนี้ได้เลยครับ โอเคนี้2ก็ นี้คลิกไปปุ๊บ4เนาะ ก็กลับมาทางฝั่งนี้เราก็คลิกไป1ต่อมาเราคลิก1 2 3 3นะครับ มันก็จะขึ้นมาข้างบนคลิก1ก็จบแล้วครับเรียบร้อย โดรนเหมือนไปหยุดตรงนั้นนะครับเราคลิกที่โดรนเลยครับที่มันหยุด แล้วก็เก็บเอาจอบขุดมาเลยครับ มีอะไรฝังอยู่เก็บ กดดูครับ ได้เป็นถัง ลังอะไรมาอีกแล้ว คลิกดูที่ลัง เปิดมาได้เป็นเหมือนกระสุนนะครับเราคลิกไปที่ด้านซ้ายสุดนะครับ ตรงกระสุนตรงนี้ เอาเศษกระสุนใส่ลงไป เล่นเกมก็คือจับคู่หัวกระสุนกับตัวกระสุนนะครับให้ได้ตามรูปข้างหลังเนาะ ก็วางไปเลยครับ ถ้าง่ายๆก็คือเริ่มจากหัวกระสุนก่อนนะครับ ให้ดูความกว้างของหัวกระสุนเนาะว่ามันแหลม มันยาวแค่ไหนเสียบเข้าไปก่อนครับ แล้วก็พอตัวกระสุนเนี่ยก็ดูความสูงที่มันเหลืออยู่นะครับว่ามันตัดขวางเหลือความสูงเท่าไหร่ เอาเติมเข้าไปให้เต็มครับแค่นั้นเอง นี้นะครับเราก็เติมเข้าไป โอเคใกล้แล้วครับ เหลืออีก4อันนี้อันหนึ่งหนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อยแล้วครับ เปิดขึ้นมาได้กระสุนจริงๆมา1อันนะครับ ปิดไปครับ คราวนี้เราคลิกไปที่ข้างหน้าเลยครับที่ประตูไฟฟ้ามีปืนมีที่ใส่กระสุน เราก็เอาที่ใส่กระสุนขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กระสุนใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็เอาปืนขึ้นมาครับ ใส่ลำกล้องเข้าไปก่อนเนาะที่เราได้มาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เอาที่ใส่กระสุนใส่เข้าไปครับ โอเคเรียบร้อยได้ปืนที่พร้อมยิงนะครับไปที่ประตูเลยเอาปืนยิงเป้าที่อยู่ไกลๆนั้นนะครับ โอเค มันก็จะยิงให้อัตโนมัตินะ โอเคเรียบร้อย ประตูก็จะเปิดนะครับโอเคผ่านด่าน23นะครับเริ่มมาด่าน24นะครับเริ่มมาเราดูที่ประตูก่อน มีเหมือนเป็นรูปอะไรสักอย่างครับปิดไปต่อมาคลิกที่โต๊ะข้างหน้านะครับมีค้อนนะครับเก็บไปนะครับปิดไปครับคราวนี้เราคลิกที่เตียงนะครับที่ปลายเตียง เอาค้อนทุบลูกกลมนี่เลยครับ โอเคลิ้นชักเปิดมามีของ2ชิ้นให้เก็บนะครับแล้วก็มีรหัสอยู่นะครับ1213เนาะ เราปิดไปครับ คราวนี้เราคลิกที่ด้านซ้ายสุดเลยนะครับมันก็จะมีรหัสเนาะเราคีย์เลย1213เปิดมาได้ของอีกชิ้นหนึ่งนะครับปิดไปครับคราวนี้เราคลิกที่ตู้ด้านขวานะครับก็จะมี ตัวเลขเนาะเราก็ใส่เข้าไปให้ครบครับ โอเคให้เล่นเกมนะครับคลิกอะไรเอ่ยดูก่อนเลยครับ เหมือนจะ เป็นการทำให้ เลขเป็นสีเทานะครับเราคลิกมุมซ้ายนะครับเลข9เนาะ คลิกเลข5แล้วก็3กับ7เรียบร้อยแล้วครับ เปิดแล้วด้านซ้ายมีตู้อะไรออกมาอย่างหนึ่งเราคลิกที่ตู้นั้นเลยครับ มีรหัสขึ้นมานะครับเราจำไว้นะครับแล้วเราก็ไปคลิกที่ตู้ด้านซ้ายข้างเตียงนะครับก็จะมีกุญแจให้เราเก็บเนาะแล้วก็มีรหัสเราก็เรียงตามเมื่อกี้เลยครับ รูปปลารูปพระอาทิตย์รูปนี้รูปโอเคเรียบร้อยมีตู้ด้านขวาเปิดมาแต่เราคลิกที่ลิ้นชักซ้ายสุดนี้อีกทีนะครับเอากุญแจไปไขนะครับลิ้นชักก็จะเปิดออกมานะครับมีของให้เก็บชิ้นหนึ่งครับเราปิดไปครับเราคลิกที่ที่นั่งข้างๆโต๊ะข้างหน้าสุดนี้นะครับด้านขวา เปิดมามีไฟฉายเนาะหนึ่งอัน เราคลิกที่ตู้ที่เปิดมาเมื่อกี้เลยครับเอาของ2ชิ้นใส่เข้าไปครับ ที่ขาดไป โอเค เรียบร้อยเราไฟฉายฉายเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นรูปเนาะ1 2 3 4โอเค เราจำไว้นะครับรูปพวกนี้โอเคเราไปที่ประตูทางออกเลยครับตามรูปเมื่อกี้เลย เรียงลำดับไป นี้รูปนี้โอเค รูปนี้ คล้ายๆนกแล้วก็ตัวสุดท้ายโอเคเปิดแล้วครับผ่านด่าน23นะครับต่อมาด่าน24นะครับ เริ่มมาเราคลิกที่ ประตูทางออกนะครับเป็นเหมือนใส่รหัสนะครับโอเคปิดไปเราคลิกที่ด้านซ้ายนะครับตรงโซฟาเปิดหมอนมามีไขควงหนึ่งอันนะครับปิดไปครับ คราวนี้เราไปที่รูปภาพนะครับเอาไขควงไขเลยครับ รูปภาพด้านซ้ายเนาะ มีเหมือนเป็นรหัสนะครับ โอเคปิดไปก่อน เราคลิกที่ ตู้ด้านขวานะครับ โอเคเหมือนจะมีเป็นหมอนเนาะเราปิดไปครับหมอนที่โซฟาใกล้ตัวเรานะครับมีสีเขียวแดงน้ำตาลแล้วก็น้ำเงินนะครับ เราก็คลิกเลยครับ เขียวแดง น้ำตาลน้ำเงิน โอเคเรียบร้อย มีของให้เก็บชิ้นหนึ่งครับเหมือนเป็นถ้วยอะไรสักอย่าง เราคลิกที่ตรงกลางนะครับ ที่ถ้วยชา เราถ้วยวางลงไปเลยครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่เนาะ คราวนี้มันได้9เนาะ เราเอาเทถ้วยเล็กสุด เอาถ้วยเล็กสุดมาเติมตรงกลาง แล้วก็เทถ้วยเล็กสุด เอาถ้วยเล็กสุดเติมตรงกลาง ก็จะได้เป็น4นะครับ โอเค เราก็เติมถ้วยเล็กสุดอีกที ได้เป็น4กับ2นะครับ ปิดไปครับ ต่อมาเราคลิกที่ไกลๆนะครับ มีถ้วยเนาะเรียงอยู่คำว่าไม้นะครับ MIKE เราถ้วยชาวางเลย2ถ้วย 4กับ2เรียบร้อย ได้ของมานะครับ1ชิ้น เก็บมาเลยครับ ปิดไปครับ เราดูที่ของนะครับ โอเค MIKE เลยครับ ตามที่เมื่อกี้เห็นเนาะ โอเค ได้กุญแจมาครับ คราวนี้เราไปที่ด้านซ้ายเลยนะครับ มีตู้เซฟ เอากุญแจไขเลยครับ โอเค ไขเสร็จเปิดมา มีกระดาษอะไรสักอย่าง โอเค กระดาษมี2ชิ้นนะครับ เราดูที่อันแรกเนาะ 5003 กระดาษที่ 28780 ครับ เรามาที่โทรศัพท์ด้านล่างเลยนะครับ หมุนเลยครับ 5003 8780 นะครับ เมื่อกี้ โอเค มันก็จะโทรเข้า เหมือนโทรเข้ามือถือเนาะ ที่มือถือมีรหัสนะครับ 238720 โอเค เราได้รหัสออกแล้วครับ พิมพ์เลยครับ ตามเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อยครับ ผ่านด่าน 24 เรียบร้อย เริ่มมาด่าน 25 นะครับ เริ่มมาคลิกที่ประตูก่อนเลยครับ ประตูเหมือนใช้กุญแจนะครับ โอเค ปิดไปครับ เราคลิกที่กล่องด้านขวาล่างนี้นะครับ มันเป็นรหัสเป็นรูปสัตว์เนาะ ปิดไปครับ เราดูเห็นที่โคมไฟนะครับ มีสีสีเหมือนกัน คลิกเลยครับ เหมือนเป็นค้างคาวรูปต่างๆนะครับ สีแดงเป็นอันนี้ สีเขียวเป็นนั้นแบบนั้น โอเค จำไว้นะครับ เมื่อกี้เลยครับ สีเหลือง ถูกแล้ว สีน้ำเงิน สีแดง โอเค แดงเปลี่ยนไปนี้ สีเขียวอันสุดท้าย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ได้เป็นเหมือนเป็นอะไรหมุนๆมาหนึ่งอันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราคลิกที่รูปภาพเนาะ คลิกเข้าไปเหมือนให้เลื่อนรูป โอเค สลับรูปเป็นรูปที่ถูกต้องนะครับ เราก็เลื่อนดูเลยครับ เหมือนเป็นรูปปราสาท แล้วก็มีเมฆ เมฆน่าจะอยู่ด้านขวา โอเค อันนี้เป็นปราสาทเมฆอยู่ข้างบน เรียบร้อย โอเค มันได้กุญแจหรือกระทาอะไรสักอย่าง ปิดไปครับ คลิกที่ด้านขวาสุดนี่นะครับ รูปปั้นที่เป็นสีทองนี่เนาะ โอเค เราเอาคาถานี้ให้พ่อมดเลยครับ พอให้เสร็จแล้วมือพ่อมดเปิดเห็นไหมครับ ได้นกมาตัวหนึ่งครับ ปิดไปครับ คราวนี้เรามีนกอยู่ด้านขวาที่เหนือเตาผิงเอานกใส่นะครับ แล้วก็เราไปดูการเรียงก็คือดูที่รูปอันนี้เนาะ ก็จะบอกว่าหันซ้ายหันขวาหันยังไงนะครับ แต่ละตัว โอเค เราไปที่นกใหม่นะครับ ก็หมุนนกตามตัวลูกศรเมื่อกี้เลยครับ โอเคหมุนไปได้เป็นเหมือนแมงมุมมาหนึ่งอันครับ ต่อมาคลิกที่ด้านซ้ายถัดจากเตาผิงก็คือขวาของประตูนะครับ เอาแมงมุมดูดใยนะครับ แมวมีตัวเลข 164325 ครับจำไว้นะครับ คราวนี้เราคลิกที่โต๊ะนะครับ ก็กรอกเลย 164325 นะครับโอเคเรียบร้อยได้เป็นของชิ้นที่2แล้วครับ ปิดไปครับ คราวนี้เราคลิกที่โครงกระดูกฝั่งซ้ายนี่นะครับ ก็เอาของ2ชิ้นวางลงไปครับ ก็คือมันให้เราหมุนซ้ายหมุนขวาได้เนาะ ก็เหมือนเดินตัวผีนี้ให้เข้าไปถึงตรงกลางนะครับ เราเดินแบบนี้นะครับ เดินเข้ามาครับ ก็หมุน โอเค หมุนนี่ ถ้าไม่อยู่ช่องว่างจะเดินไม่ได้นะครับ ก็ต้องหมุน ต้องเดินไปที่ตรงช่องว่างแล้วถึงจะหมุนได้โอเคอันนี้เดินย้อนกลับมาออกมา ก็หมุนใหม่ปึ๊บ ตรงช่องนี้เราเดินเข้ามาตรงกลาง โอเค หมุนมา หมุนอีกที เรียบร้อยแล้วครับ ถึงกล่องของขวัญแล้วครับ ได้เป็นกุญแจอยู่ที่หัวนะครับ เราออกได้แล้วครับ ไขกุญแจเลยครับ ผ่านด่าน 25 แล้วครับ ต่อไปด่าน 26 นะครับ เริ่มมานะครับ เราคลิกที่ประตูก่อนเลยครับ มันเป็นเกมให้เล่นเนาะ ปิดไปครับโอเคครับ เราคลิกที่ด้านซ้ายนะครับ ที่มีเป็นแท่งๆเนาะ เก็บตัวนี้มาแล้วจำลำดับของสีไว้นะครับ แดงเหลืองน้ำเงินเขียวนะครับ แล้วคลิกที่ตู้ด้านขวาของเตียงนะครับ เอาอันนี้ใส่เข้าไปครับ แล้วก็เรียงตามลำดับเมื่อกี้นะครับ แดงเหลือง โอเค น้ำเงินเขียวแล้วก็น้ำตาล ได้เหมือนเป็นใบพัดมานะครับ เราคลิกที่เครื่องบินด้านซ้ายบนนะครับ เอาใบพัดไปใส่ครับ ได้เป็นเหมือนกระดาษมาหนึ่งอัน เสร็จแล้วเราคลิกที่ลูกโลกนะครับ แล้วเราก็เปิดกระดาษดูเนาะ ลูกโลกเป็นแบบนี้ มีกลมๆมีดาว เราก็หมุนลูกโลกให้ได้ตามรูปตามในกระดาษนะครับ หมุนดูเลย โอเค ได้เหมือนเข็มมานะครับหนึ่งอัน ไปที่กล่องบนเตียงนะครับ เราก็เอาเข็มใส่เข้าไปเนาะ โอเค แต่เราไม่รู้ว่าต้องใส่อะไร เราปิดไปก่อนครับ เราไปดูที่รูปที่เด็กวาดด้านซ้ายมือนะครับ ก็บอกว่าอาทิตย์ที่ 5 แรงลม 3 แล้วก็พระอาทิตย์อยู่หลังเมฆนะครับ คลิกมาใหม่เนาะ พระอาทิตย์อยู่หลังเมฆ อาทิตย์ที่ 5 โอเค แรงลม 3 นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้เป็นเหมือนรถแข่งสีเขียวมาอันหนึ่งปิดไปครับ คราวนี้เรามาที่รถแข่งตรงกลางเลยครับ เอารถแข่งใส่เข้าไปครับ ก็ให้เล่นเกมนะครับ เข้าใจว่ากดตามเลขให้ได้ไปถึงเส้นชัยนะครับ โอเค เราก็คลิก 5 ก่อนนะครับ แล้วเราก็คลิก 3 เนาะ ต่อมาเราคลิก 2 เราคลิก 1 ต่อมาก็เป็น 4 แล้วก็จบด้วย 6 นะครับ โอเค ถึงพอดี ผ่านแล้วครับ ได้เป็นเหมือนกระดาษมาหนึ่งนะ ดูไปที่เกมเลยครับ เอากระดาษวางลงไปครับ ก็ให้เล่นเกมนะ อ๋อ โอเค เริ่มจากสีม่วง คลิกเลยครับ ถัดมาสีเขียวอ่อน ม่วงโอเคต้องคลิกให้ถูกครับถ้าผิดปุ๊บมันจะเริ่มใหม่เลย ถัดมาเป็นสีนี้ สีแดงโอเค สีเขียวด้านซ้ายโอเคสีเหลืองข้างบน ก็สีน้ำตาลโอเคแล้วก็สีฟ้า อันนี้ จบแล้วครับผ่านด่าน26ต่อไปด่าน27นะครับเริ่มมาครับจะเห็นว่าไม่มีประตูนะครับเราคลิกที่พื้นด้านซ้ายสุดนี้ก่อนเลยครับ ได้หนังสือมาเล่มหนึ่งถัดมาก็คลิกที่ระหว่างเสานะครับที่มีไฟตรงนั้นเนาะ ก็มีของให้เก็บอีก3ชิ้นนะครับโอเคปิดไปครับคราวนี้เราคลิกด้านขวาบ้างครับ โอเคที่พื้นก็จะมีของให้เก็บนี้ปิดไปครับคลิกที่ขวาข้างบนนะครับ อันนี้ช่องแรกก่อนนะครับก็มีของให้เก็บอีกชิ้นครับปิดไปครับคลิกที่ช่องถัดไปนะครับที่มีไฟเนาะเอาของอันนี้มากระเทาะแผ่นนี้ออกมานะครับ ได้เป็นแผ่นที่2ตรงนั้นเนาะปิดไปครับถัดมาที่คลิกที่แท่นบูชาด้านขวานี่นะครับ เอาแผ่นทอง2อันใส่ลงไปครับอันนี้เหมือนให้นับจำนวนนะครับว่า1ก็คืองูก่อนเนาะ2ก็คือใบนั้นมี2อัน3ก็คือนกมี3ตัวอันนี้4มี4แท่งแล้วก็ขวาสุดมี5แท่ง โอเค ได้เหมือนสัญลักษณ์อะไรมาบางอย่างคลิกที่หนังสือนะครับเอาสัญลักษณ์นี้วางลงไปครับ หนังสือเปิดมาแล้วมีกระดาษมา1แผ่นนะครับคลิกที่ตรงกลางด้านหน้านี้นะครับเอา2แผ่นนั้นวางลงไปครับ ก็คลิกที่กระดาษดูเนาะว่ามันให้ทำอะไรเหมือนในกระดาษบอกชื่อนะครับว่าเป็นเทพเนาะซึ่งอันซ้ายสุดมี2คนเพราะฉะนั้น เราไม่รู้จักอีก2คนเราก็เรียงอันซ้ายสุดที่เป็น2คนไปก่อนนะครับ โอเคส่วนอีก2อันเราก็เรียงให้ได้รูปก่อนนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจอันกลาง เรียงให้ได้รูปก่อนเนาะ โอเคถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่ถูกเราก็เลื่อนอัน กลางกับอันขวาครับให้ถูกเนาะเป็นคนที่ ถูกต้องเรียบร้อย ได้ของมาอีกชิ้นครับปิดไปครับถัดมาเราคลิกที่ข้างหน้าสุดนี้เลยนะครับที่เหมือนเป็นเมืองให้เล่นเนาะวางกล่องลงไปครับ เหมือนกล่อง จะบอกว่าให้เล่นอย่างนี้นะครับอะไรเอ่ยมาเนาะ บอกว่าให้เอาไอ้ตัวลูกกลมๆที่เป็นดาวๆเนี่ยให้ทับลงไปที่ลูกลำแสงเนาะ อันนี้ผมเลื่อนให้มันสปีดเร็วขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ ว่ามันเลื่อนยังไงได้ ถ้าคนไม่ชินก็หมุนไปหมุนมาเดี๋ยวมันก็จะได้เองครับ มุมลูกบนนี้จะยากสุดเพราะว่าเราจะ ต้องกะ ลำแสงเนาะว่ามันจะต้องอยู่ตรงไหน ก่อนที่จะเด้งขึ้นไป โอเค หมุนหมุนโอเคน่าจะได้แล้วเรียบร้อยแล้วครับได้ของมาชิ้นหนึ่งครับปิดไปครับ คลิกที่พื้นด้านล่างตรงกลางเลยนะครับ ที่อยู่ด้านในนะแล้วก็แผ่นนี้แปะลงไป ประตูมันก็จะเปิดลงมานะครับโอเคผ่านด่าน27แล้วครับต่อมาด่าน28เริ่มมากดที่ประตูนะครับ น่าจะเป็นกุญแจปิดไปครับ ที่พื้นมีของให้เก็บ1อันนะครับ ข้างหน้านี้โอเคถัดมาคลิกที่กล่องด้านขวานะครับ ก็จะมีรูปสัตว์อยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนหน้าของสัตว์อยู่ตรงกลางนะครับ เราคลิกให้ตรงกันนะครับ กระต่าย ช้างน่าจะตรงอยู่แล้ว ม้าก็น่าจะเป็นนี้ อันนี้สุดท้าย เคเป็นกวางครบ ได้เป็นเหมือนปลอกมือของอัศวินนะครับ คลิกที่ด้านซ้ายข้างในนี้ครับ มีรูปช้างเนาะ เก็บของแล้วก็มีให้เล่นตรงนี้นะครับ โอเค กดอะไรเอ่ยดูนะครับ เหมือนจะมีคำว่า knight นะครับ แล้วก็คือต้องเรียงเป็นคำว่า knight นี่เนาะ โอเค เราก็เรียงเลยครับ ก็ดึงไปดึงมานะครับ เพื่อให้มันเรียงนะครับ อันนี้ไม่น่ายากนะครับ ผมเร่ง speed หน่อย เพื่อให้ไม่เสียเวลามาก มันไม่ยากแต่มันน่าจะต้องเลื่อนเยอะหน่อยนึงครับ โอเคในแล้ว G H เหลือ T ก็ S S อยู่ตรงนี้อยู่ไกลหน่อย โอเค เรามา โอเค เอา T มา เอา S มาได้แล้วครับ เรียบร้อยได้หัวของอัศวินมานะครับ ถัดมาคลิกที่ซ้ายสุดตรงนี้นะครับ เราที่เป็นเก้าอี้เนาะ มีเท้าของอัศวินให้เก็บ คลิกที่ด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้เราไม้ไปเคลียร์เนาะ ได้แผ่นนี้แผ่นที่2ครับ ปิดไปครับ คราวนี้เราก็คลิกตรงกลางด้านในเลยนะครับ เอา2แผ่นนี้ใส่ลงไปนะครับ เกมนี้กดอะไรเอ่ยดูก่อนนะครับ ก็คือให้จับคู่3แผ่นเนาะ โอเค เราก็จับคู่3แผ่นให้ตรง อ๋อ ถ้าไม่ตรงปุ๊บมันมีสลับกันด้วยครับ แสดงว่าเราต้องจำด้วยว่ามันจะสลับยังไงนะครับ โอเค นี้ก็ประมาณนี้ นี้ช้าง2ตัว โอเค กลับมา นี้หัวสวิน กะโหลก กี้มันมีไปแล้ว โอเค นี้อันนี้ โอเค ครบแล้วครับ เรียบร้อย ได้เป็นขวานนะครับ คราวนี้เรามาที่อัศวินเลย เอามือใส่ เอาหัวใส่ เอาเท้าใส่ แล้วก็เอาขวานใส่นะครับ โอเค อัศวินเดินมาแล้ว อ๋อ ฟันหัวสิงโตนะครับ เราคลิกที่หัวสิงโตดูเลย มีอะไรให้เราเก็บ เกมกุญแจเก็บนะครับ เราผ่านด่านแล้วครับ โอเค ต่อไปด่าน 29 นะครับ เริ่มมานะครับ มันเป็นของรกๆเนาะ คลิกที่ประตูก่อน ใช้กุญแจนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็คลิกที่ตรงกลางนะครับ มีไม้กวาดกับถุงมือปิดไปครับ เราคลิกที่ด้านขวานะครับ ที่เป็นไม้อันนี้ เอาถุงมือเก็บกองไม้นะครับ โอเค ก็เก็บคลิกไปแต่ละชิ้นเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาไม้กวาดกวาดเลยครับ โอเค มีของให้เก็บ2ชิ้น มีมีดกับ อะไรไม่รู้โอเค คลิกที่ด้านตรงกลางเนี่ยครับข้างล่างก็มีของให้เก็บอีกชิ้นเหมือนเข็มนาฬิกาครับ เราคลิกที่ใต้ตู้ไอ้นาฬิกานี่ก่อนนะครับ มีตู้นะครับ เราหัวบิดนี้ใส่ลงไปดึงออกมาครับ มีเข็มนาฬิกาที่2นะครับ กับของอีกชิ้นหนึ่ง แต่เรายังไม่ไปที่นาฬิกานะครับ เราคลิกที่ข้างบนนี้ครับ ที่เปิดเห็นไหมครับ มีของอยู่ข้างบน เอา ไม้กวาดเกี่ยวมันลงมาครับ โอเค ดูของข้างในเลยครับ เปิดดูนะครับ เอามีดกรีดครับ โอเค ได้เป็นรูปมาหนึ่งอัน เราไปที่นาฬิกาเนาะ เอาเข็มใส่ แล้วก็ดูที่รูปนะครับ รูปก็จะบอกว่าเป็นตอน6โมงเย็นเนาะ เราก็หมุนเลยเป็น 18 นาฬิกา โอเค เรียบร้อย ได้ของมาอีก1ชิ้นครับ ปิดไปครับ คราวนี้เราไปที่ด้านขวาบ้างนะครับ ตู้นี้ เอาของชิ้นนี้ใส่ลงไปครับ ตู้เปิดมามีของให้เราเก็บเนาะ เป็นค้อนกับที่แฉลงงัด ปิดไปครับ เราคลิกที่ด้านซ้ายข้างประตูนี่นะครับ ที่เป็นอันนี้เอาแฉลงงัดครับ ได้เป็นของอีกชิ้นหนึ่งครับ 2/3 ปิดไปครับ ไปที่ประตูด้านขวานะครับ ที่มีไม้กันอยู่เนาะ เอาค้อนงัดครับนี้ โอเค เปิดมาแล้วเราเปิดประตูเข้าไป กดที่ของนะครับ อันนี้เรากดที่รูปดูอีกทีนะครับ 170624 เนาะ เราคีย์ตามนั้นเลยครับ 170624 นะครับ ได้ของมาอีกชิ้นหนึ่งครับ คราวนี้เราปิดไปครับ เรามาที่กระเป๋า ที่อยู่ข้างหน้านี่นะครับ หน้าสุดนี้ด้านซ้ายนิดนึง ก็คลิกเอาของใส่ลงไป ได้หนังสือมาเล่มหนึ่งครับ เสร็จแล้วไปที่ชั้นหนังสือนะครับ เอาหนังสือใส่ลงไปครับ ขอได้ของชิ้นที่3มาแล้วครับ ปิดไปครับ มาที่ของ ลังข้างบันไดนะครับ เอาของ3ชิ้นใส่ลงไป อันนี้เหมือนของ2ชิ้นรวมกันได้เป็นอย่างที่3ก็คือเราเรียงของที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ คือตามนี้ อันนี้เห็นไหมครับ ตุลาการกับคอนพิพากษาได้เท่ากับติดคุกอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ ซึ่งถ้ามันได้มันก็จะเป็นสีเงินเงินขึ้นมานะ ก็เรียงมาเลยครับ นี่ผมเร่งสปีดนิดนึงโอเค เรียงเรียบร้อยแล้วครับ ได้กุญแจมาแล้วครับ ผ่านด่าน 29 เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปด่าน 30 นะครับ โอเค เริ่มมานะครับ ด่าน 30 คลิกที่ประตูก่อนเลยครับ ประตูน่าจะใช้กุญแจเหมือนกันนะครับ ปิดไปครับ คราวนี้คลิกที่โต๊ะใกล้ประตูเลยครับ ตรงนั้นเนาะ ก็มี หิน ช้อนพวนกับของอีกอย่าง เราคลิกที่ต้นไม้ตรงนี้นะครับโอเค เอาช้อนพวนขุดเลยครับ โอเค มันได้เป็นกุญแจมานะครับ ปิดไปครับ คลิกที่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงตู้ตรงนี้ เอาของอันนี้วางลงไป โอเค ได้เป็นเหมือนค้อนมานะครับ กับสีแดงๆอันหนึ่ง ค้อนทุบแจกันเลยครับ ได้เป็นหัวสิงโตนะครับ ปิดไปครับ คราวนี้เรามาคลิกที่ตรงอันนี้นะครับ ตรงนี้ตรงโคมไฟ เอาสีแดงๆใส่ลงไปครับ เป็นสวิตช์ ก็กดออนเลยครับ ไฟเปิดแล้ว 5483 นะครับ คลิกที่โทรศัพท์ครับ คลิกเลยครับ 5483 ด่านนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าผมเปิด cursor ขึ้นมาให้เห็นนะครับว่าคลิกตรงไหนบ้าง จะได้เห็นกันง่ายหน่อย ขึ้นเป็นคำว่า false นะครับ FALSE ก็จำไว้นะครับ ปิดไปครับ คราวนี้เราก็ไปที่ด้านซ้ายตรงตู้นู้นนะครับ คลิกไปเลยครับ คลิกไปเลย FALSE โอเค เรียบร้อย ได้เหมือนเป็นแผ่นเสียงมานะครับ หนึ่งอัน กับของอีกอย่างหนึ่ง ปิดไปครับ ไปที่ข้างในนู้นเลยนะครับ จะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วแผ่นเสียงวางลงไปแล้วครับ มันก็เล่นตึ้งตึ้งตึ้งได้ของมาอีกหนึ่งชิ้นครับ เก็บมาเลยครับ ปิดไปครับ คราวนี้เราก็มาที่ตรงข้างๆโต๊ะนี่นะครับ เอาของอันชิ้นที่เพิ่งได้วางลงไป เหมือนเปิดมามีของอีกชิ้นแผ่นที่2 โอเค ปิดไปครับ คราวนี้เราก็คลิกที่กล่องนะครับ เอาของ2ชิ้นเมื่อกี้วางลงไป กล่องนี้ก็จะได้เป็นเหมือนเป็นเล่นเกมนะครับโอเค เอาหัวสิงโตวางลงไปเลย เล่นเกมก็เหมือนจะไปกินในสีต่างๆ พร้อมๆกันนะครับ แดงกับเขียว โอเค อันนี้ทับไปแดงกินแล้วแต่เขียวยัง โอเค อันนี้ได้ปึ๊บ อันนี้ถ้าขึ้นก็จะไม่ได้ต้องกลับมาก่อน เอาอันนี้ไปเก็บ แล้วสิงโตเล่นก่อน เลื่อนไป โอเค เท่ากันแล้ว โอเค ขึ้นมากิน ปั๊บ ลงมา ลงมาไปปึ๊บ ขึ้นก่อนเนาะ ก็เลี้ยว โอเค ได้แล้ว อันนี้ต้องทำให้สิงโตค้างไว้ก่อน ก็อันนี้มา โอเค ได้แล้วครับ เรียบร้อย ได้กุญแจแล้วครับ ผ่านด่าน 30 เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ติดตามชมในคลิปหน้าต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ